สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยาน ประวัติศาสตร์สะเดาะเคราะห์ธมจังหวัดสระแก้วนะคะ บรรยากาศร่มรื่น คนไม่ค่อยมี อากาศเย็นสบาย ก่อนเข้าต้องลงชื่อก่อน มากี่คนก็แล้วแต่ต้องลงชื่อคนหนึ่งนะคะ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ สถานที่กว้างมากเลย ร่มรื่น สะอาดสะอ้านนะคะ เขาคงทำความสะอาด ไม่มีต้นไม้น้อยๆขึ้นเลย ดีมาก อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ มีสระน้ำน้อยๆด้วย วันนี้ เป็นวันอาทิตย์นะ แต่ว่าไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว คนไม่ค่อยมี ชอบมาก ก็วันนี้น่าจะเป็นวันไหว้เขาด้วยแหละ เลยไม่มีคนมา กว้างนะคะ คนไม่เยอะนี่ก็ ก็ดีเหมือนกัน เดินดูสิ กลางกว้างไหม แต่เราเดินตากแอร์แล้วก็ร้อนนะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อน ก่อนที่เราจะไปดู ปราสาทสะดอกก๊อกธม
อะไรขึ้นบันไดตรงนี้
<laughs>
ก็จะมีจักรยานให้ปั่น
ที่กว้างเนี้ย
ว่างมาก
น่าปั่นจักรยาน
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร ร่มรื่น ก็มีแต่สัตว์ ไม่มีอะไร เดี๋ยวเราไปดู เข้าไปดูปราสาทกันเลยดีกว่า ไป สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ทางเข้า ปราสาทสะดอกก๊อกธมแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
จริงๆทางเข้าเหมือนเขาบูรณะนะ เนี่ยมีเหมือนรอยบูรณะ จริงๆมันหักไปแล้วแหละคิดว่านะ
ใช่
น่าจะบูรณะนะ
เราเข้าไปดูข้างในกันเนี่ย
ต้นไม้มีไม่มองเลย
ไปเข้าไปดูข้างในกัน
ยืนอะไร
ประตู ปราสาทราชวงศ์หลวง ต้องระวังหินนะเนี่ย หินจะก้อนแข็งก้อนใหญ่มาก หืม คนสมัยแต่ก่อน แข็งแรงมากนะเนี่ย โอ้โห มีความสามารถมาก อันนี้เป็นยังไง อันเล็กๆยังไงเนี่ย โอ้โห เราก็ชอบนะ วัตถุโบราณอะไรแบบเนี้ย ชอบมาก ชอบศึกษา ชอบประวัติ ชอบการเล่า ฟังประวัติการเล่าชอบมากเลย ชอบโบราณคดี ตรงนี้น่าจะเป็นประตูทางออกไปข้างนอก ก็จะเป็นจุดสี่จุด อันนี้ออก แต่ เขาทำได้ยังไงเนี่ย อืม ทำได้ยังไงอ่ะ อันนี้เป็นสระบัว แต่อากาศมาก
អូទៅក្រៅទេទៅទៅទៅខ្មៅម៉ាក់មកវិញអូទៅកន្លែងមួយទៀតអឺតោះទៅតាមអើអូនថានេះចុះ
ถึงอากาศจะร้อนแต่เราก็ชอบนะ เพราะมัน บรรยากาศรอบข้างร่มเย็นนะ แต่อันนี้เราอยู่กลางแสงแดด เป็นอะไรที่ประทับใจมาก เนี่ยมารอบสองนะคะ มาครั้งที่สอง อันนู้นอะไรอ่ะ สวยมาก สวยนะ จัดสวยมากเลย
เดินไปได้เหรอ
น่าตรงนี้น่าจะเดินได้ เดินทะลุถึงกันน่ะ เดี๋ยวน้องแนน มาตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ เอา เอา ไปตรงนี้ไปตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นแล้วเข้าตรงไหน เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้น น่าจะขึ้นได้ทางนู้น เดี๋ยวเราไปดู ลายมากเลยเนี่ย
พี่ก็ยังไม่ถ่ายถ่ายเลย ข้างหน้ายังไม่ได้ถ่ายเลยนะ เนี่ยถ่ายที่มัน ถ่ายไปตรง ตรงนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลย
อ๋อ
เขาไม่ไหวแล้วเหงื่อเริ่ม
กระโดดเอาหัวลงไปได้
<laughs> โอ้ยร้อนเนาะ
เริ่มแล้วเริ่มร้อนแล้ว
กระโดดเอาหัวลงไปทำไม
<laughs>
ขออนุญาต
ครับ
ซ้ายก่อนทางนี้ซ้ายทางนี้ตัน ขวาตันวนซ้าย
โอ้มันซ้ายเดียวครึ่ง
ดูจากหินสลับกะเก่าใหม่เนาะมีการบูรณะ
ใช่
เหมือนเอาหินมาเรียงซ้อนๆกันเฉยๆคิดว่า
แต่ทำได้สวยมากเลยนะ ทำสวยมากเลย ดูหินเสีย มันต้องใช้กี่คนยกเนี่ย วางท่อแต่เขาทำให้แต่ก่อนนี้มันทะลุถึงกันได้นะเนี่ย แต่ทำไมเดี๋ยวนี้เขาเอามาปิดไว้อย่างเงี้ย หรือว่า เป็นพายุถล่มอะไรหรือเปล่า ก็เลยต้อง ทำใหม่ สมัยโบราณโบราณนี่ก็ดีนะเป็นอะไรที่แบบชอบมากเลย
ไป ไปต่อไม่ได้ แค่นี้
สุดแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องลงตรงนั้น แล้วก็ไปขึ้นอีกทางหนึ่ง หือ เข้าแล้ว เออ สวยนะคะสวยมากเลยอะถ้าเกิดว่าเรามาตอนอากาศเย็นๆนะบอกได้เลยว่า เดินสบายมากเลยอะ อันนี้ทำเป็นที่อะไรอะ ทำเป็นที่ล้างมือเหรอหรือว่าไงอะ นี่อันนี้เป็นรูเป็นรูไหลลงไปเนี่ยเอ๊ะ เป็นอะไรเนี่ย ฮะ เนี่ยเป็นรูรูลงไปเนี่ย เนี่ย เขาเรียกอะไรอ่ะ อะไรก็ไม่รู้
ตอนนี้ก็อยู่ข้างใน ปราสาทสระพระพรหมนะคะ ตรงข้างหลังตรงนู้นจะเป็น สถานที่จำลองศิวลึง ที่นี่ถ้าว่าเป็นวัดก็ไม่น่าใช่เนาะว่าสมัยก่อนไม่น่าใช่
เป็นปราสาท
ใช่ไหม เป็นปราสาทปราสาทมีไว้ทำอะไรอ่ะ
เป็นที่ เป็นที่ของ จักรพรรดิ คิดว่านะ สมัยเมืองโบราณ ก็จะเป็นแบบนี้ไง สมัยเมืองโบราณ โอเคเดี๋ยวเราไปเดินไปดูตรงนู้นกันดีกว่า
หน้าเพื่อนมาวันนี้
เออ หมูกระไหล
มีทางลง ชัน
ฮึบนี่ โอ้ ไปขึ้นตรงนี้ต่อ หมดแล้ว เดี๋ยวเราต้องลง
ก็น่าจะเหมือนเหมือนกันละมั้งไม่มีอะไร ไปถ่ายตรงนอกประตูดีกว่า
อืม
เอาภาพมาซ้อนกันก็ได้นี่ ถ้ามันถ่ายได้ไม่หมด เนาะ อันนี้หนึ่งเนี่ยภาพนี้เห็นเห็นหมด
เอามันมามั่งสิ
ตอนเดินออกไปดีไหม จะได้เห็นวิวด้วย
เราตัดเอาก็
ไม่ถ่ายได้เลย
เอา แล้วก็ มันกลับกล้องไม่ได้
ไม่ใช่ไม่จะไปดู
เดี๋ยวดีๆนะ
<laughs> แต่ว่าที่ก็สวยนะ
เย็นถ้าเกิดถ้ามาตอนเช้าเนาะจะโอเคมากเลยอันนี้เรามาตอนบ่าย
อืม ใช่มาถึงก็เที่ยง
เรามากันตอนเที่ยง
ร้อน
มันก็เลย แดดร้อน
ไม่มีของขายด้วย
ใช่ ไม่มีของกิน
ไม่มี
อะไรใช่ไหม
เดี๋ยวต้องถึง
อือฮึ
แล้วทางซ้ายมืออ่ะ แฟน ที่เป็นรูป ช้าง
ไม่สบายเราก็มา มันเพราะความอยากเที่ยว
แล้วต้องมี สีเหลืองๆแดงๆขาวๆแดงๆห้ามเข้า
ไหน คืออะไรไม่ให้เข้าไป
อันตรายเปล่ามีน้ำมีอะไรเงี้ยมันแฉะ
ไม่มีน้ำ น่าจะเป็นต้นอะไรสักอย่าง
ที่ว่ามันแฉะนะ
อืม
ใช่ไหม ก็ดูที่นี่อันนี้ก็เป็นกำแพงหมดเลย
อืม
ฝนตกนี่น่าน่าจะท่วมนะน้ำน้ำน่าจะท่วมแล้วเนี่ย นะ ท่วมเลยอ่ะ อันนี้ก็เข้าไปดู กำเขาเรียกอะไรนะทางเข้าของพระราชวังเหรอ
ที่นี่เรียกพระราชวังเหรอ
เหมือนเรียกกับพระราชวัง สมัยก่อนน่ะสมัยก่อนเขาจะไม่มีมา เทปูนเทอะไรเงี้ยจะเป็นก้อนอิฐอย่างนี้แหละ
อืม
แต่ว่าคนสมัยก่อนเขาจะตัวใหญ่ไงเป็นชั้นๆได้
ใหญ่ อืม
สมัยก่อนคนตัวใหญ่จริงๆนะ
ไม่
แต่ก็
นักท่องเที่ยวไม่เยอะแต่ก็มีมาเรื่อยๆ
ก็มีมาเรื่อยๆเนี่ย
มีเป็นบางกลุ่มกลุ่มสองกลุ่ม
คนก็ไม่รู้
ไม่เกินยี่สิบคนประมาณนี้
เพราะว่าเขาวันนี้เขาไหว้กันไหม
อืมแล้วก็ก็อยู่ลึกด้วยทาง
เขาไปไหม
ทางเข้ามาลึก
แต่แต่ดีหน่อยที่ว่าทางมันทางมันดีไง
ใช่
ทางมันไม่ได้เป็นลูกรัง ทางมันลาดยาง
ลาดยาง
ขับเข้ามาถึงเลยมันก็ง่ายหน่อย
อืม
แต่ถ้าทางเป็น ลูกรังเหมือน <laughs> ตายตาย
อืม
ตายแน่
เหงื่อออก
แต่ดู ตรงนี้ โหน่าเดินไหมมาดูสิ
ดูสิเขาให้เดินหรือเปล่า
เดินได้ สถานที่เยอะแยะเลยให้เดิน <laughs> แล้วดูที่กิ่งไม้ สุดยอด
เขาดูแลดีนะที่เนี่ย
อืม
แบบ
สะอาดนะแต่คนดูแลคงจะเยอะมากเลย
ใช่ สะอาดเนี่ยไม่มีหญ้าขึ้นไม่มีใบไม้อะไรเลยอะ
ถ่ายตรงนี้ยาวๆเลย
ร่มรื่น
ดู ดูสถานที่ดูเลย
อืม
นี่ โอ้โห ร่มรื่นนะถ้ามี ถ้ามีที่ที่นอนเนาะเอามาตั้งเอามาเป็นที่ตั้งอ่ะ
อือฮึ
ดีมากเลย
น่าจะที่นี่ไม่ใช่อุทยานน่าจะตั้งแคมป์ไม่ได้คิดว่า
ตั้งแคมป์ไม่ได้หรอกถ้าเป็น เมืองโบราณเหมือนกับเป็นเมืองโบราณนี่แหละ
อืม
มัน เป็นปราสาท ปราสาทต่ำพี่ไม้ก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้แหละแต่แต่เยอะมากนะ ปราสาทต่ำมีเยอะมากเลย
อืม แล้วก็อีกที่หนึ่งปราสาทเขาโล้นปราสาทเขาโล้นกับปราสาท เขาน้อยสีชมพู
มันสวยไหม
แต่ แต่ก็
แต่ไม่เคยไป
คิดว่าน่าจะไม่ใหญ่เท่าที่นี่ อาจจะเล็กกว่าที่นี่
แต่ว่า แต่ถ้าเกิดว่าเล็กแล้วสถานที่มันน่าเที่ยวเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามีจุดเที่ยวสวยๆก็น่าไปนะ
อืม
อืม
จริงๆที่นี่สวยนะ สวยแต่ทำไมถึงไม่มีค่าเข้า
สวย
แล้วก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวด้วย
ใช่แต่ว่า
แปลกนะ
สถานที่กว้างจริงๆนะ
อืม
กว้างมาก สวยงาม สวยมากจริงๆแต่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมา
ร่มรื่นด้วย
แล้วก็ก็เชิญชวนให้มากันน่ะ
ใช่
สถานที่นี้เป็นสถานที่สวยที่สุด อีกหนึ่งที่ในจังหวัดสระแก้ว
จริงๆเก็บยี่สิบบาทก็ไม่แพงนะ อันนี้ไม่ไม่เก็บเลยคือดีมาก
ใช่ ก็น่าเที่ยวอยู่ แต่ก็ไม่มีอะไรมากมายไง
อืม
ก็เลยไม่เก็บ เพราะว่ามันจะมีแค่เป็นปราสาทตรงนี้เฉยๆใช่ไหม
อืม
อย่างอื่นไม่มี
อาหารอะไรก็ไม่มีขายเพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยว
อาหารก็ไม่มีขายส่วนมากส่วนมากก็จะมีแต่ น้ำ เพราะว่าน้ำมันอยู่ได้นานใช่ไหมล่ะ
อืม
อืม ห้านาทีแล้ว เดี๋ยวก่อน
แต่เดี๋ยวเราเดินออกไปข้างนอก ไปซื้อน้ำกินหน่อย ร้อน
ไปซื้อน้ำกินแล้วเข้ามาใหม่
เข้ามาใหม่ เข้ามาทำไม
ก็ต้อง เดี๋ยวจะถ่ายรูปกันตรงนี้ก่อน แล้วก็โอเค เดี๋ยวเรา ก็
เดี๋ยวเดินออกไปข้างนอกก่อน
ไม่ปิดกล้อง เดินลงไปดูข้างนอก เพราะว่าปิดกล้องไว้เอาแค่นี้แหละ
บลูทูธชอบหลุดบ่อยๆ อันเนี้ยเขามี
โอเค เดี๋ยวเราก็ จะออกไปข้างนอกไปหากินอะไรสักหน่อย
ปิดตรงนี้ โอเคค่ะ
เราจะเดินทางกลับกันแล้ว
อืม
เดินทางไกลมาก ร้อน ต้องไปหาอะไรกินก่อน นี่ก็เลย บ่ายโมงกว่าแล้ว
ใช่
เราต้องเดินทางกลับบ้าน ไปหาอะไรกินก่อนแล้วก็เดินทางกลับบ้าน
ใช่
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
ที่ไหนไม่รู้
<laughs> รอติดตาม บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย